สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาเทสระบบจุดระเบิดของเครื่องตัดหญ้านะครับ 4 จังหวะหรือว่า 2 จังหวะก็ คล้ายๆกันนะครับ มันก็จะมีสายไฟ ออกมาจากตัวเครื่องนะครับ 2 เส้นนะครับ แล้วก็ จะมีสายไฟวิ่งไปหา สวิตช์นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับ สายคันเร่งนะครับ ผมก็ถอดออกไปแล้วนะครับ ก็ จะลองดูไฟนะครับว่าเอ๊ะไฟมันมาหัวเทียนหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ 4นะครับ ขันออกได้เลยนะครับ ตรง ฝาครอบความร้อนนะครับ ตรงสีแดงๆนี่นะครับ ขันออก ทวนเข็มนาฬิกา เหมือนเกลียวทั่วไปนะครับ แล้วก็ยกออก จากนั้นก็ถอดบล็อกหัวเทียนแล้วก็ ถอดหัวเทียนออกเลยนะครับ ผมจะมาลองไฟนะครับว่าไฟออกหรือเปล่า ก็เทคนิคนี้ก็เป็นการเช็คไฟหัวเทียนนะครับ หรือไฟคอยล์หัวเทียนนะครับว่า ไฟมาเพียงพอหรือเปล่านะครับ เราอาจจะเดาว่าเอ๊ะ คอยล์จุดระเบิดตัวนี้เสียหรือเปล่านะ เราก็ยังไม่รู้ครับ เราก็ต้องมาเทสก่อนกันก่อนนะครับ ก็ใส่หัวเทียนไปที่บล็อกหัวเทียนก่อน จากนั้นนะครับไอ้สองสายตัวนี้นะครับ หลักการทำงานของมันคือนะครับ ถ้า สองสายตัวนี้ชนกันเมื่อไหร่นะครับ ไฟจะไม่มาที่หัวเทียนนะครับ ถ้าหากเราปลดสายให้เป็นอิสระนะครับ ไฟก็จะมาที่หัวเทียนเลยนะครับ ก็มันจะมีขั้วตรงนี้แค่นั้นนะครับขั้วคอยนะครับ นี่นะครับ ถ้าสายสองสายนี้ชนกันไฟจะไม่มา ถ้าปล่อยเป็นอิสระแล้วไฟจะมานะครับ วิธีเช็ค ไฟหัวเทียนนะครับ ไฟคอยล์จุดระเบิดนะครับ แล้วสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น สายที่วิ่งไปหาสวิตช์นะครับ ก็เราตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เรามาเช็คที่นี่ตัวเดียวพอนะครับ ถ้าเราสวมสวิตช์ตัวนี้ไปนะครับ สายตัวนี้ที่วิ่งไปหาสวิตช์ถ้าสวมไปแล้วเปิดปิดแล้วไฟไม่มาก็คือชุดสวิตช์เสียแล้วนะครับ เราตัดปัญหาคือเราจะเช็คตรงนี้ก่อน ถ้าเราเช็คตรงนี้ผ่านคือคอยยังไม่เสียนะครับ ถ้าไฟยังไม่มาก็ จะเป็นสายตัวนี้ครับที่วิ่งไปหาสวิตช์นะครับ หรือสวิตช์เสียนะครับ ผมจะเช็คว่าคอยตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับเราก็เอาหัวเทียนนะครับ มาแตะตรงที่บริเวณที่เป็นโลหะใกล้ๆนะครับ แล้วก็ ชักสายคันสตาร์ทได้เลยนะครับแล้วก็มาสังเกตที่ไฟหัวเทียนนะครับ มานะครับ แบบนี้ ใช้ได้นะครับ ไฟหัวเทียนยังมานะครับ คอยล์จุดระเบิดยังไม่เสียนะครับ ยังใช้ได้นะครับ แล้วถ้าหากเรา เอาสองขั้วนี้ครับ มาเสียบกันนะครับ สองสายเนี่ย สายตัวนี้นะครับสองขั้วถ้ามาชนกันนะครับ ไฟจะไม่ออกนะครับ ดูนะครับ ก็ชักคันสตาร์ท ไม่ออกแล้วนะครับ คือคอยล์ปกตินะครับ แล้วก็สายไฟปกตินะครับ จากนั้นผมก็จะปลดสายให้เป็นอิสระเหมือนเดิมนะครับ เป็นอิสระแล้วนะครับ จากนั้นก็มาลองต่อ ไฟมาแล้วนะครับคือ ปกตินะครับ ก็คอยล์ตัวนี้ก็ปกติใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีเช็ค ไฟหัวเทียนนะครับ แล้วก็คอยล์จุดระเบิดนะครับ เบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนะครับ เช็คด้วยตัวเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ พอเข้าใจไหมครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ